ถ้ามีรถ ถ้ามีไอ้เป็นเหมือนคล้ายๆวีลแชร์ให้เขาก็ดี
ไม่ก็ก็ใช่ไงแต่มันตอนนี้มันยังไม่นั่นไง
ไปไปไปนู่นไป
มานี่ลูกมาเต้
ทำไมอะลูก
มานี่มาลูกมา มาเร็วอุ้ยมาเร็วลูกมา จะออกไปข้างนอกอย่างเดียวเลยอะเราอะมานี่มาลูกมา มาเร็วมา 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 มาลูกมา
เริ่มหายใจได้แล้ว
เดินเดินไปเดิน
เออน้องเป็นอะไรอะคะ
ไปเดิน
เขาเป็นอะไรอะคะ
รถชน
เอาอีกแล้วเหรอรถชนเหรอ
ในหมู่บ้าน
เหมือนกันเลยอะ
เนี่ยขับยังไงก็ไม่รู้ มันมีเนินกระโดดด้วยนะอยู่หน้าบ้านผมนะ ยังไปชนได้ขนาดนั้น
โถเอ้ยเวรกรรม
น็อกเลยนะเลือดกบปาก
แมวแมวแมวอ่ะ
ครับ
แต่เขาสวยด้วยนะตัว
เขาตัวใหญ่ไง
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดแปดกิโล
มันมันก็คงหนีไม่ทันนะเนี่ยมันมันมันไม่ปราดเปรียวนะ
ไม่หรอกแต่จริงๆปกติรถจะชนนี่มันต้องขับเร็วนะ
ครับ เร็วเนี่ยกลายเป็นเร็วในหมู่บ้านเนี่ยผมเดี๋ยวผมต้องตามหาเจ้าของรถอยู่เนี่ย
เต้มานี่ลูกมานี่มาลูกมา
ไปนู่นไปไป
คุณแล้วจะเจอเหรอคะนี่รปภรู้ว่าใครชนยังไม่กล้าบอกเลย
อืม
กลัวมีเรื่องในหมู่บ้านค่ะนี่ในหมู่บ้านเหมือนกัน
อยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
เมืองทองค่ะพี่เมืองทองธานีแจ้งวัฒนะ เดือนเดือนนิดๆแล้วมั้งคะ มาอยู่ที่นี่ได้สามสี่อุ้ยมานี่ลูกเต้ อยากจะออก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 ไม่เอามานี่เลย มานี่เลยไอ้แสบ คือจริงๆเขาไม่ใช่หมาพี่นะ เขาเป็นหมาของ บ้านถัดไปแต่ว่า